ครับผม
ไหน แล้วเรา
ใช่ครับรถลบ เราสอบแบบขี่ก็ได้ครับทำไงครับสอบแบบขี่
อืม เราทำมั่ว
อ้าว
เราทำ แล้วเราก็ดิ่งข้อสามหมดเลย
แล้วสอบปฏิบัติทำไงครับ
ก็ขับขับ ขับ ตาม จุดที่เขาให้ขับ
คุณมีแล้วใช่ไหมครับแบบขี่
มีแล้ว
อ่างั้นผมต้องการวิธีการสอบใบขับขี่ครับช่วยแนะนำให้ผมสอบผ่านในรอบเดียวหน่อยได้ไหม
เราขับยี่สิบตลอดทางเลย ใช้เวลานิดหน่อยแต่ผ่าน
อืม โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปสอบใบขับขี่กัน
โอเคครับ เอ้า
อะไรครับ อ้าวอะไรครับ
เปล่าครับ
รถคันนี้ขับได้นะครับ
น้องไม่เป็นไรครับ รับใครก็ไม่รู้
เดี๋ยวขออนุญาตสอบแบบขี่ด้วยนะครับผม เอาเป็น ถ้าเป็นอย่างเรานะน่าจะเหมาะกับ นี่ อ่าครับผมนี่คือคือคุณต้องสอนผมแล้วนะครับว่าตรงไหนขับยังไง ใช่ไหมเพราะว่ามันขึ้นได้
เรา ไม่เห็นจุด
Go to the next point.
ไปตามจุดครับ แล้วก็
Stop for the pedestrian crossing แปลว่าอะไรครับ
เอ่อ Enderman
อย่าวิ่งขวางรถนะครับผม Stop and look left speed แปดสิบ กิโลเมตร per hour ต้องขับเท่าไหร่ครับ
ห้ามเกินแปดสิบนะครับ
โอเคครับ แล้วก็ ต้องไฟเขียวด้วยไหมครับ
ใช่ครับ ไม่เห็นเสาอ่ะ
โอเคครับ
เสาหายไปแล้ว
เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ครับ
วันนี้วันศุกร์ครับ
อ๋อโอเคครับขอโทษครับ
งานงาน อู้
เขาน่าจะขับไม่ผ่านหรอครับคุณครู
อะไรนะครับ
นั่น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 
เดี๋ยว เมื่อกี้ไฟเขียวแล้วเหรอ
เอาคุณครูไม่เตือนผมเหรอครับคุณครูคุณครูสอนขับรถ
จอดครับ
อ่าคุณต้องสอนผมนะครับคุณครู
จอดก่อนครับ
เขียวหรือยังครับคุณครู
ยังครับ
เอาแล้วเขาฝ่าไปได้ไงครับน่ะอ้าว
เนี่ยครับคนที่ไม่ผ่านครับทำอย่างนี้แหละ เอ้ยมันจะเขียวให้ไหมอ่ะ
เร็วครับคุณครูเขียวหรือยังครับโอเคครับ
เขียวแล้วครับ ไปเลยครับ
อุ๊เอ้ยผมเกือบผ่าไฟแดงครับคุณครูผมขอโทษครับ
ตรงนี้มันเป็นทางเดินนะครับ ต้อง ห้ามเลยเส้นนะครับ
โอเคครับ
ครับผม
เขียวหรือยังครับคุณครู
ยังครับ รอก่อนนะครับ เขียวแล้วครับ ไปเร็ว
โอโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
อุ้ย เกือบแล้วนะครับ
ต้องเลนซ้ายหรือเลนขวาครับ
เล่นขวาครับ
โอเคครับ อ่า
เกือบแล้วเอ้ยเขียวแล้วครับเก่งมากครับ
โอเคครับคุณครู
เก่งมากครับ อ่าไปได้ครับอันนี้เอ้าเอ้า
ไฟเหลืองห้ามไปหรือเปล่าครับคุณครูคุณครูเรียนที่ไหนมาครับเนี่ย
เมื่อกี้มันเขียวอยู่ครับ โอเคครับ
โอเคครับ เขียวหรือยังครับ
ยังครับ
ยังเหรอครับ
ยังครับ
เขียวหรือยังครับ
ยังครับ เขียวแล้วครับ ไปเร็ว
โอเคครับ ผมเลยครับอ้าวคุณครูไม่รู้เลนเหรอครับว่าต้องไปเลนไหนอะอ้าว
อ้าว มันก็ไปได้เหมือนกัน ระวังความเร็วด้วยนะครับ โอเคไหม
ต้องอยู่เลนไหนครับถ้าระวังความเร็ว
เลน ขวานะ
เลนขวาเหรอครับ
ไม่ ไม่รู้
ถูกแล้วครับเลนขวาน่าถูกแล้วหรือเปล่าครับ
ก็
ผมดูไมล์รถอยู่ครับน่าจะไม่เกินร้อยยี่ครับผม ช่วยผมดูไมล์รถหน่อยนะครับคุณครูเพราะว่า ผมต้องตั้งใจขับรถละผมขับไม่ค่อยแข็งครับ
ฮะ
ช่วยได้ไหมครับ
ครับ
ช่วยได้หรือเปล่าครับ
ช่วยอะไรครับ
ช่วยดูไมล์รถครับ
ไม่
อ้าว
ไม่คืออะไร
ไมล์รถหน้าปัดรถครับ
ที่ปักน้ำฝนเหรอครับ ฝนไม่ตก
อ้าว อุ้ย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 รถอะไรมาครับอ้าว
เฮ้ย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 
พี่ชายเหยียดไปเลยพี่มันได้เจ็ดสิบพี่
เออ เขาบอกว่าอะไรนะครับ
เอาให้เหยียบไปเลย ได้เจ็ดสิบ
ผมซิ่งเลยนะครับงั้นอ่ะ
ยา
อ่าโอเคครับผม
แต่ถ้ามันไม่ผ่านขึ้นมานะครับนักเรียน
แล้วถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวผมจะโดนอะไรไหมครับ
ต้องเสีย โดนครับไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านครับเสียตังค์อีกสามพัน
จะโดนอะไรครับจะโดนอะไร
โดนแน่ๆครับ
โดนอะไรครับ ไม่เห็นโดนเลย
โดนแน่โดนแน่
ไม่เห็นน่ากลัวเลยครับ
<chuckles> ฮะ โดนครับนักเรียน
โดนใจได้ไหมครับผม ไม่ได้นะ ผมต้องขับให้อยู่ในไม่เกินร้อยยี่ใช่ไหมครับผม เราต้องตั้งใจขับนิดนึง ปึ๊บ โอเค โอเค ชึบ แล้วเราต้องสอบ กี่รอบถึงจะผ่านครับอันนี้
ครูสอบรอบเดียวครับ นี่ไปได้เลย
โอเคครับ ไหนเขาบอกขับแล้วขับไปได้เลยทำไมเขาขับชนตรงนั้นล่ะครับ
เก่งมาก ฮะ
อุ้ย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 เอาทำไมคุณครูไม่บอกผมอะครับว่ามัน
โอ้ยโอ้ย ฮะ
ห้ามเกินแปดสิบผมผมโดนเตือนเลยอ้าว
เอ้า
อ้าวแล้วผมจ้างมาทำไมครับเนี่ยใช่ไหมครับเนี่ย
<chuckles> ขอโทษครับ
อ้าวหลอกผมหรือเปล่าครับทำไมไม่รู้ทางเนี่ยอ้าว
อืม ไม่ได้หลอกครับ
หลอกเปล่าวะ อะไรอะ alert with อะไรครับ
อะไรนะครับ
อ่านไม่ออกอะเมื่อกี้ อ้าวไฟเขียวไม่บอกผมเลยเหรอครับคุณครูคุณทำอะไรครับเนี่ย โอ้ใช่ไหมครับเนี่ย คุณครูที่สอนไม่ละเอียดเลยนะครับ
ต้อง ต้อง ต้องรู้เองบ้างนะครับ
ดูอะไรครับ
ต้องดูเองบ้างครับ
ดูอยู่ครับ
ถ้าคุณครูไม่อยู่
ก็ดูอยู่
นะ ไฟเขียวแล้ว
อ๋อ โอเคครับ
เก่งมากครับ เขียวแล้วครับ
โอเคครับผม เอาผมมิดเอามันเขียวตรงไหนครับมันมิดเทคสองสองรอบแล้วครับเนี่ยอ้าว ใช่ไหมครับไม่ใช่นะแบบนี้
แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกผ่านแน่ มันเป็นเขียวเลี้ยว
เขียวเลี้ยวคือเขียวฝั่ง ฝั่งไหนครับเขียวเลี้ยว
เลี้ยวครับ <chuckles>
เขียวเลี้ยวนี่คือเขียวคนจีนเหรอครับ
ฮะ
เขียวเลี้ยวอย่างเงี้ยเหรอครับ เหมือนว่าอัวมาเลี้ยวอะไรเงี้ยใช่ไหมครับไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ หมายถึงว่าเมื่อกี้มันเป็นไฟเขียวเลี้ยวขวาครับ
อ๋อนึกว่าเป็นแบบไฟเขียวคนจีนอะไรเงี้ยเขียวเลี้ยวอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมัน มันจะตลกเกินไปแล้วครับไฟเขียวแล้วครับ
อ่า โอเคครับอันนี้เขียวแล้วนะครับผมโอเคครับ
เนี่ย ใช่ครับไม่ใช่เขียวเลี้ยวนะครับ
โอเคครับเอออุ้ยอุ้ยเอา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 
เอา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  ระวังนะครับรถไฟมา เขียวแล้วครับ
โอเคครับ
ใกล้ใกล้ถึงความจริงแล้วครับ
mistake มันต้องทำยังไงครับอ้าว
อืมไม่เป็นไรครับ ลองดูเผื่อผ่าน
เพลงในรถ taste ดีมากเลยนะครับผม
ฮะ ไม่ได้ยิน
อ๋อผมเปิดฟังคนเดียวครับ
ขอฟังด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมไม่ให้ฟังหรอกครับคุณยังสอนผมไม่ผ่านเลยครับคุณครู
ฟังด้วยได้ไหมครับ เดี๋ยวแล้ว เอ้ย โอ๊ะ
โอเคแล้วก็เลี้ยวขวา
ใช่ครับ เก่งมากนะ พอผ่านไหมครับ
โอเคครับผมเรียบร้อยครับคุณผมต้องไปสอบใบขับขี่อะไรไหมครับ
ผ่านไหม ผ่านไหม
ผ่านแล้วครับ
จะสอบใบขับขี่อย่างอื่นด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม เอาเลยครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้วโว้ย
มีคนใช้ ChatGPT ครับ
ผ่านแล้วทำไงต่อครับเนี่ย ผมสอบมาสองวันแล้วครับ
ไปรอที่ที่นี่เลยครับผมจะเบิก อีกคันหนึ่งครับผม
ไปด้วย
ต้องไปอยู่แล้วครับเพราะว่าต้องมาสอนผมขับนะครับผม
ขออนุญาต จับได้ไหมครับหมายถึงจับเสื้อ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับห้ามจับนะครับผมห้ามจับครับไม่ได้นะครับห้ามลวนลามนะครับผมเป็นนักเรียนนะครับคุณเป็นคุณครูห้ามลวนลามนักเรียนนะครับ
จับเสื้อไม่ได้นะ เออ จับเสื้อครับ
ไม่ได้นะครับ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 ไม่ได้ครับห้ามห้ามครับ
มันไม่ได้แค่จับเสื้อ
นายครับช่วยด้วยครับผมโดนลวนลามครับนายช่วยด้วยครับผม
โอเค แล้วงั้นลงให้ไหมครับเดี๋ยวลง
เขาเป็นคุณครูแต่มาลวนลามนักเรียนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้มาแล้วครับ
แจ้งตำรวจให้ไหมพี่
ได้ครับแจ้งเลยครับแจ้งเลยครับ
ไม่ได้
อะไร
แจ้งเลยครับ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 
มันไม่ได้จับเขาจะขอจับเสื้อเอ้ย ไม่ใช่ครับมันจะหล่น ไม่จับก็ได้
พี่มันมีใบขับขี่ทำไมเนี่ยพี่
อ้าวไม่รู้ครับตำรวจให้ผมมาทำครับผม
โอ้ยอย่าไปเชื่อเยอะพี่ยิ่งเฉพาะจ่าจุกบุกจับนะพี่อย่าไปนี่เลยนะ
โอโอเคครับมันเป็นยังไงครับอาการคนนั้นจ่าคนนั้น
ไม่ไหวครับตอนนี้เหมือนไม่ค่อยได้ความอะครับ
โอ้โห
ไม่ค่อยรู้ความ
โอ้โห
คือแบบไม่รู้อะไรเลยพี่งานไม่ทำอะ
โอ้โห
เอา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 พี่ทำไมครูพี่นักเลงจังอะพี่
<laughs> นั่นน่ะสิครับว่าเป็นอะไรไม่รู้เหมือนเป็นพวกนักเลงมาสอนเลยครับ
พี่ไม่ได้นะนี่ไม่ได้นะนี่ ไปเถอะพี่
เออ <laughs> มันชาร์จมันชาร์จ
หลีกทางหลีกทางตำรวจ
ตำรวจขับรถย้อนสอนได้ไงครับ
ตำรวจได้ไงเนี่ยตำรวจ
ตำรวจขับรถ
ทำไม่ถูกเลย
อยู่ อยู่บนอันนี้ได้ไหมครับ
พี่อยากให้ประชาชนได้ไหม
เอาไม่สอนผมเลยเหรอครับคุณขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเหรอครับคุณแล้วคุณขึ้นมาทำไมครับเนี่ย
อ้าวงั้นลงแล้วนะครับ
อ้าวก็คุณสอนไม่ไม่สอนเลยคุณนั่งเงียบเลยเหรอครับคุณครู
กลัวตกครับ ไม่พูดกลัวตกอยู่
ผมยกล้อได้ไหมครับคันนี้
ไม่รู้อะ
อ้าว
อืมเขียวแล้ว
เอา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 ไม่รู้แล้วผมทำไมผมโดน mistake อีกแล้วครับเนี่ยอ้าวคืออะไรครับ เฮ้ยผมว่าเหมือนผมโดนหลอกเลยอะ
หลอกอะไร
เหมือนผมโดนหลอกเลยครับใช่ไหมครับเนี่ยคุณเป็นไหมครับสรุปคุณเป็นครูจริงไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นครับไม่ใช่ครู
อ้าวแล้วเป็นอะไรครับ หึ
เป็นคนขายข้าว
แล้วแต่ โอเคครับ อ้าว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  มีอาการหรือเปล่าครับตอนนี้ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เหมือนไม่พอใจเหรอครับ
ฮะ
ไม่พอใจหรือเปล่าครับ
ใครเป็นไรครับ
เดี๋ยวผมขอตั้งใจขับก่อนนะครับแป๊บนึงครับผมพอมีทักษะอยู่
อืม ครับ ครับ
เย้พี่โคตรมาพี่โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเออ
ได้ครับทรงผมได้ครับทรงผมได้อยู่ไหม
โคตรได้อะโคตรได้อะ
ดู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  <laughs> อย่างโก้อะ
ครับครับแดดคาบูเอ็นนะนี่ล้อขอบสิบเจ็ด
นิดนึงครับนิดนึงผมใส่ลูกโซโมเต็มครับ
โอ้โห
หกหกชักห้าครับผม ท่อเอนดูราน
ของจริงนี่อันนี้ของจริงนี่ ครับ
ช่อท่อช่างหนูนครปฐมครับผม
ฮะหนูไหนนี่ อันนี้หนูไหนนี่
อ้าว
ลูกกาเปล่าพี่ พี่คือพี่ผิดสูตรนะอันนี้ผิดสูตรนะ
เอาผิดสูตรเหรอด้วยครับ
อันนี้ผิดสูตรนะ
โอเคครับผมลืมแล้วหนูลำลูกกาครับผมด้วยครับ ผมผมเคยแต่งเคสอาร์ผมก็เลยจำมา เลยใส่ท่อหนูลำลูกกาได้มาไม่ใช่หนูนครปฐม เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ
อ้าว
เป็นอะไรครับ
เดี๋ยวไว้สอบแบบคีย์เสร็จก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยเป็นนะครับแป๊บนึงนะครับ
ไม่เป็นไรครับ บอกว่ากลัวตก
แล้วไงครับแล้ว
เปล่าครับ ไม่ได้เป็นอะไร
โอเคครับ พูดแล้วนะครับว่าไม่ได้เป็นอย่ามาเป็นที่หลังนะครับ
เป็น ไม่เป็นไร
ไปไหนครับคนสวย ไฟเขียวแล้วครับผม อุ้ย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 อื้อหือทำไมไม่บอกผมว่าไฟเขียวเดิมครับ โอเคครับผม
อะไรนะครับ
ทำไมไม่เตือนครับเรื่องไฟเขียวเมื่อกี้
ขอโทษครับอืมไฟเขียวแล้วอืมไฟเหลือง พี่สาวไฟเขียวหรือยังอะคะ อ๋อยังเหรอ
นะครับ
โอเคครับ
ไปไหนครับคนสวย ทำอะไรครับ
ไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ย
ทำอะไรครับ ไฟเขียวแล้วเหรอ
ไฟเขียวครับ
<laughs> อะไรครับผมทำอะไรผิดผมยังไม่ทำอะไรเลย ผมทำอะไรผิดครับ ไม่มีนะ โอเคครับผม
พี่พี่ชายครับพี่ชาย
ครับ
ตรงไหนตู้ตู้กดเงินอยู่ตรงไหนครับ
ตู้กดเงินเหรอครับ อยู่ร้านค้าเลยครับนี่ร้านค้าตรงนู้น
ตรงไหนนะครับตรงไหนครับ
นี่ครับนี่นี่ นู่นครับนู่นนู่นนู่นวิ่งตรงไปร้านค้าครับนู่นน่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ทำไมทำไมพี่ชายสอบผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้โห เก่งจัง ร้านค้าตรงนู้นเลยใช่ไหมครับพี่ชาย
อือฮึ อือฮึ
ขอบคุณครับ
อือฮึ อือฮึอืม เป็นอะไร อะไร จับเองนะ งั้นอ่ะ โหลนายเป็นไรครับนาย โหลครับ นาย โอ้ยครับ เอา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  จะเดินไปไหนครับ ไปไหนครับไปไหน ไปไหนครับ ข้ามทางม้าลายครับผมไปไหนครับข้ามทางม้าลายครับ ต้องทำให้ถูกกฎหมายนะครับมีใบขับขี่เราก็ต้องเดินให้ถูกกฎหมายด้วยนะครับผม วิ่งไปไหนครับรีบไปไหน ทำไมใช้ชีวิตบนความเร่งเร่งรีบจัง เหรอครับ
ครับ
สั่งพิซซ่าหรือเปล่าครับผม
ไม่ได้สั่ง
<laughs> ปีนข้ามกำแพงแน่ครับเป็นผู้หญิง ใส่กางเกงขาสั้นด้วย <laughs> คนสวยไปไหนจ๊ะ มานี่เร็ว โอโอนะ เอาลูกอมไหม เนี่ยลูกกวาดเต็มเลย อ๋อ <laughs> ผมไม่ผมไปเรียกคนอื่นคนอื่นเหรอว่าคนสวยไปไหนจ้าเหรอ